สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับด้านหน้าของเรานั้นเป็นห้าง M เอ่อ M Quartier นะครับแล้วก็ถ้าเราหันมาฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้คือ Emporium นะครับวันนี้พอดีว่ามาฝั่งพร้อมพงษ์นะครับมาธุระก็เดี๋ยวพาทุกคนเดินเข้าไปในซอยสุขุมวิท 24 นะเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศซอยสุขุมวิท 24 ที่เขาบอกว่ามันจะมีเป็นร้านสตาร์บัคที่แบบ สวยๆนะครับเนี่ย Emporium นะครับ อันนี้ช่วงปีใหม่เขาก็จะมีการจัดไฟอยู่ตรงนี้ของ สถานีพร้อมพงษ์ตรงเนี้ยก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับเป็นสกายวอล์กให้เราเดิน ตอนนี้เราเดินเข้ามาในสุขุมวิท 24 แล้วนะครับ นี่เลยมีภัตตาคารอาหารญี่ปุ่น นี่ทุกคนเห็นปะด้านหน้านั้นจะเป็นรถแท็กซี่แบบใหม่นะครับ ก็จะเป็น รถแท็กซี่สีน้ำเงิน ที่เขาจะมีการแบ่งระหว่างคนขับกับ ผู้โดยสารนะครับ ก็จะปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง อันนี้อยู่ด้านข้างของห้างเอ็มโพเรียมนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านใน อันนี้จะเป็นโรงแรม ไอบิทนะครับ สุขุมวิท 24 อันนี้ก็โรงแรม Sky View นะครับ Sky View Hotel Bangkok นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านใน ซอยสุขุมวิท 24 นี้ก็จะมีแบบ โรงแรมมีตึกต่างๆเยอะแยะเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับ เราก็จะไปเดินดูบรรยากาศกันเพราะว่า ถ้ามากลางวันนี้ไม่ไหวนะ <laughs> มากลางวันนี้แดดร้อนมาก ไป เดี๋ยวเดินไปดูกันว่า บริเวณที่เราจะพาไปดูเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ฮิลตันนะครับ สุขุมวิท เนี่ย โรงแรม โรงแรมฮิลตันสุขุมวิทกรุงเทพนะครับก็มีร้านอาหารเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้านหน้าที่จะมาขายของโรงแรมนะครับ ด้านนั้นก็ Oakwood Suite Bangkok นะครับ โรงแรมเยอะมาก ฝั่ง ด้านนู้นก็มี อันนี้ก็โรงแรมหมดเลยนะครับ โรงแรมอริสตัน มีแต่โรงแรมทั้งนั้น ไปแล้วเดินเข้าไปนู่น เกือบเกือบสุดซอยนะครับมันก็จะมีตึกหนึ่งที่คนจะมาถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็จะให้บรรยากาศมันอยู่ต่างประเทศเลย โอ้ตึกนี้ก็สวยนะ เนี่ยเดินเข้ามาก็จะเป็นตึกเหมือนต่างประเทศแล้วนะครับ ดูดิ แต่ว่าที่ไม่ไม่เหมือนต่างประเทศก็คือสายไฟ <laughs> สายไฟมันเยอะเกิน มันดูรก ถ้าเอาสายไฟออกนี่โอ้บรรยากาศดีมากเลยแหละ ดูตึกฝั่งนู้น โอ้ ด้านนี้ ตึกแบบ สูงๆเท่านั้นเลยนะเฮ้ย มีแต่ตึก อลังการทั้งนั้นเลยส่วนมากในนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ Marriott นู่น โอ้ยตึกสูงมาก แต่เดินไป สุขุมวิท 24 นะครับ โอ้ดูบรรยากาศตอนเย็น ก็มาเดิน เล่นแล้วก็มาดู เอ่อร้านคาเฟ่นะครับ ที่อยู่ในสุขุมวิท 24 เขาก็จะบอกว่าร้านคาเฟ่ตรงเนี้ยคนจะมาถ่ายรูปเยอะแล้วก็บรรยากาศดีเหมือนอยู่ต่างประเทศเป็นมุมที่ถ่ายออกมาแล้วแบบรูปสวยอะไรแบบนี้นะครับ ดูฝั่งด้านนี้ทุกคน ตึกแบบโอ้โหเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆเลยอะ เนี่ยตรงนี้ฝั่งด้านนี้ไม่มีสายไฟแล้วนะสังเกตดู เนี่ยไม่มีสายไฟแล้วด้านหน้าของเรา ย้อนกลับไปดูด้านหลังอะ มันจะมีสายไฟเฉพาะเอ่ออยู่ต้นต้นซอยนะครับพอเดินเข้ามาด้านในลึกๆเนี่ยสายไฟไม่มีแล้ว เอาสายไฟลงหมดแล้วนะครับ ภายใน เอ่อสุขุมวิท 24 ก็จะเป็นแบบ โรงแรมต่อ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 กันเลยนะเนี่ยยาวไปเลย ฝั่งด้านนี้ก็ร่มรื่นมาก ดู ตึกสวยมาก ตึกดีมากเลย นี่ กำลังจะถึงแล้วนะครับ อู้บรรยากาศดีเหมือนกันเนาะ อืม ตรงนี้ที่เขาจะแบบมาถ่ายรูปกันเยอะๆนะ พอเอาสายไฟลงดินทุกอย่างก็ดูสวย <laughs> สวยขึ้นมาทันตา โดยที่ไม่ต้องตกแต่งอะไรเยอะนะครับแค่เอาสายไฟลงดินนิดเดียวก็สวยละ ถึงแล้วทุกคน นี่เลยก็จะเป็น Starbucks นะครับเนี่ยคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย อยู่ตรงบริเวณซอย อยู่อยู่ตรงถนนพระพงษ์พาณิชย์นะครับ ถนนส่วนบุคคลนะครับ นี่เลยคนด้านหน้าเขาก็จะมาถ่ายรูปกันบริเวณด้านนี้นะครับ เนี่ยที่เราบอก เห็นไหม วิว อ่าเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศ นี่นะครับก็จะเป็น Starbucks นะครับเขาก็จะมีเป็นตึกอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ เหมือนอยู่ยุโรปเหมือนอยู่ อังกฤษอะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนนี้อยู่ในซอยสุขุมวิท 24 นะครับ เนี่ยมันก็จะมีเป็น ข้างหน้าก็ป้าย Starbucks นะครับมีจักรยานมีเอ่อเหมือนตู้โทรศัพท์ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับเดี๋ยวเราเราให้ดูบรรยากาศ ภายใน เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนที่เขามาถ่ายรูปกันนะ เนี่ยคนด้านหน้านั่นคือก็จะมาถ่ายรูป เอาวิวเนี่ยนะครับเนี่ยวิวตรงนี้ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเห็นนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของ Starbucks แล้วนะครับก็จะอยู่ที่สุขุมวิทเอ่อถนนสุขุมวิท 24 นะครับ นี่เลยบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นป้ายเขียนว่า Starbucks นะครับแล้วก็มีจักรยานมีตู้โทรศัพท์มีอะไรแบบนี้หลายหลายๆอย่างนะครับ ก็คนก็จะมาถ่ายรูปกันช่วงบริเวณด้านนี้ ด้านในเขาก็จะมีด้วยนะทุกคนเนี่ยเดินเข้าไปด้านในไปถ่ายตรงนู้นก็ได้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้กว้างนะแต่ว่าคนก็จะมาพยายามมาถ่ายมุมประมาณเหล่านี้แหละให้ดูแบบว่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูมุมด้านนู้นว่ามีอะไรอีกนะครับ มีหลายมุมอยู่นะไปดูฝั่งด้านนู้นกันเนี่ยเขากำลังแบบพยายามถ่ายรูปกันอยู่ โอ้ ด้านหน้าของเรานั้นคือทางที่จะไป บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับแล้วก็ถ้าเข้ามาด้านในเนี่ยด้านในมาเรื่อยๆนะครับมาถึงตรงบริเวณสี่แยกนะเนี่ยเป็นสี่แยกแล้วก็เขาก็จะมีตรงนี้เลยเนี่ยจุดเด่นๆอยู่ตรงนี้ เขียนเป็น มีป้าย Starbucks อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีแบบเห็นตู้โทรศัพท์สีดำตรงนี้เนี่ยบริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อ Starbucks ของสุขุมวิท 24 นี้บิวบูบริเวณด้านนี้เลย เข้าไปด้านในก็จะไม่มีอะไรแล้วนะเขาก็จะมีจุดเด่นๆอยู่บริเวณด้านนี้นะครับนี่เลยให้ดูบรรยากาศอีกรอบ ประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นบรรยากาศที่เราพามาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนจะมาถ่ายรูปกันนะครับ ถ้าใครอยากได้มุมที่เป็นเหมือนต่างประเทศนะ ก็มาที่ Starbucks สุขุมวิท 24 ได้เลยนะครับ นี่เลยบรรยากาศอันนี้ จะเดินเข้ามาก็ได้หรือว่าจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปด้านนอก ก็คือเนี่ยหลังจากที่เรามาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ เดินไปฝั่งด้านนี้ ถ้าเดินออกไปเขาก็จะ เดินออกไป บี ที เอส เอ้ย บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับเอาเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศมุมมุมไกลมุมไกล มันก็จะเป็นตึกแบบ อยู่ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ข้างในจะเป็น Starbucks นะครับ โอ้ ด้านนี้ก็จะมีรถวินมอเตอร์ไซค์ด้วย ประมาณนี้ไป เดี๋ยวเรา เดินออกไปดูด้านนอกกัน เนี่ยทางมันก็จะประมาณนี้นะ ส่วนมากฝั่งด้านในเนี่ย เขาก็จะเป็นคอนโดเป็นโรงแรมอะไรแบบนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศสุขุมวิท 24 โอ้ยลมเริ่มมาเหมือนฝนจะตกเลยอะ ดูดิ จริงๆเดินเดินไปก็ได้นะใครจะเดินเข้ามาเดินออกไปก็ได้แต่ว่าถ้าจะสบายหน่อยถ้าแบบไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้เดินเพื่อถ่ายวิดีโออย่างสันนะครับนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ไม่ไกลนะครับ นี่บรรยากาศก็ ดูทุกคน นี่คือ <laughs> นี่คือแบบ เขายังมีการสร้างอยู่เลยด้านนู้นด้านหน้าเห็นนะยังมีการสร้างตึกมีอะไรแบบขึ้นเรื่อยๆเลยนะ โอ้ เดอะเรดิสัน คนก็จะเดินเข้าเดินออกกัน อุ้ยลมแรงมาก เนี่ยเดินไปดูฝั่งด้านนี้กัน เฮ้ยตรงมุมนี้ก็สวยนะเนี่ย ถ่ายตรงนี้ก็ได้นี่ เนี่ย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 บริเวณตรงนี้ นี่ยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้ สวยดี ฝั่งด้านนู้นก็กำลังสร้างตึกนะครับ นี่เห็นไหม เขาก็จะเริ่มแบบเปิดไฟ โรงแรมอะไรก็จะเริ่มเปิดไฟ ต่างๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ด้านในของโรงแรม โอ้ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้มันยังมีเสาไฟยังมีสายไฟอยู่มันก็เลยยังไม่สวยมากครับแต่ว่าตรงบริเวณที่เราพาไปถ่ายรูปตรงของตึก Starbucks เมื่อสักครู่เขาจะเอาสายไฟลงดินแล้วนะครับก็จะดูแบบเหมือนโซนต่างประเทศเลยนี่กำลังสร้างเพิ่มเติมอยู่เลย ตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับอันนี้ก็คือ บี ที เอส พร้อมพงษ์เหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่เลยก็คือเป็นบรรยากาศที่เราพามาดูบริเวณที่เขาจะไปถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับว่าบริเวณสุขุมวิท 24 เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็บริเวณถ่ายรูปเนี่ยเขาจะไปถ่ายกันตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ็มโพเรียมเหมือนเดิมนะ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นเอ็มคอเทียนะครับเนี่ย ไฟสวยมาก ไปเดี๋ยวพาเดิน เดี๋ยวก็จะขึ้นที่ บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ นี่เลย ไปเดี๋ยวขึ้น บี ที เอส พร้อมกัน